ยายหนิง แม่ชมพู่อารยา พูดถึงลูกเขยน็อตวิศรุตฟังแล้วว้าว วาสนาคุณยายจริงๆ นานๆจะได้ยินคุณยายหนิงแม่สุดที่รักของนางเอกซุปเปอร์สตาร์สาว ชมพู่อารยา พูดถึงลูกเขยน็อตวิศรุตแบบออกสื่อ โดยในรายการสามแซ่บเทปออกอากาศเมื่อวันอาทิตย์ที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมา ได้พาไปเปิดบ้านยายหนิง โดยมีชมพู่และลูกๆทั้ง 3 คน สายฟ้าพายุและน้องเกล พาทัวร์รอบๆบ้าน ต้องบอกว่าทุกมุมตกแต่งไว้สวยงามมากตามสไตล์แม่ชมจริงๆ และในบางช่วงบางตอนของรายการสามแซ่บได้พาไปดูสวนดูแปลงผักต่างๆ ที่ยายหนิงลงมือปลูกเองทุกต้น ได้สัมผัสวิถีการทำเกษตรจากคุณยายหลายมิติเลยทีเดียว แน่นอนว่ามีเยือนสวนยายหนิง ทุกคนต้องได้ลิ้มรสอาหารฝีมือคุณยาย ที่การันตีว่าอร่อยมากๆ โดยเฉพาะน้ำจิ้ม และทีมงานได้ถามว่าอร่อยขนาดนี้ไม่มีใครชวนไปทำ product ขายหรอ ซึ่งยายหนิงตอบแบบฮาๆว่า มีแต่ปฏิเสธไปเพราะขี้เกียจ และได้บอกต่ออีกว่าไม่ใช่ใครที่ไหนคนชวนก็คือ ลูกเขยน็อตนั่นเอง ลูกเขยชวนไปทำซอสน้ำจิ้มไก่พร้อมกับบอกว่าเขามีโรงงานให้พร้อมไม่ต้องทำอะไรเลย แค่รอรับเงิน ที่ปฏิเสธเพราะมันไม่ใช่แนว เลยบอกว่าขอคิดดูก่อน จากนั้นยายหนิงก็ได้บอกเมนูโปรดที่ลูกเขยน็อตชอบมากนั่นก็คือแจ่วขม สั่งให้ทำตลอด เขามากินแล้วติดใจ วันไหนจะย่างเนื้อเขาจะขอให้ทำให้กิน งานนี้ยายหนิงไม่ได้พูดไปเอง เพราะคอนเฟิร์มโดยชมพู่ ลูกสาวพ่วงตำแหน่งศรีภรรยาลูกเขย บอกเลยว่าครอบครัวนี้น่ารักและก็อบอุ่นมากๆเลยละค่ะ ทั้งทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ